ตินะครับในการเริ่มต้นทำสมาธิเนาะ คือผมเนี่ยเคยผิดพลาดมาก่อนนะครับแล้วก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนเนาะไม่ต้องมาผิดพลาดแล้วเสียเวลากับผมนะครับ เสียเวลาแบบผมนะที่ตอนผมปฏิบัติจะเสียเวลานานคือว่าความผิดพลาดในการเริ่มต้นแล้วอยาก ผมเนี่ยเริ่มต้นทำสมาธิแล้วอยากครับ อยากที่จะสงบ อยากที่จะได้ฌาน รูปฌานบ้างฌานหนึ่งสองสามสี่บ้างอยากที่จะได้อรูปฌาน มันมีแต่ความอยากนั่งลงไปเนี่ยอยากที่จะสงบแค่คิดก็คือว่านั่งเพื่ออยากจะสงบ แต่พอผมเริ่มนั่งแค่อยากจะสงบอะครับมันมีแต่ความเล่าร้อนมีแต่ความคิด มีแต่ความอยาก แล้วผมก็มานั่งคิดว่า พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราอยาก ท่านสอนให้แต่เราละ เราวางเราสละ แล้วถ้าเกิดผมมานั่งสมาธิเริ่มต้นผมก็อยากแล้วเนี่ย ผมจะไม่ได้อะไรเลย ผมจะได้แต่ความฟุ้งซ่าน ได้แต่ความถือดียึดดี แบบนั้นนะครับ ผมก็เลยมานั่งแบบไม่อยาก ผมมานั่งสมาธิแบบผมไม่อยากได้ความสงบ ผมไม่อยากได้อะไรเลย ผมทำ เพื่อทำ ไม่ได้ทำเพื่อหวังสิ่งใด เดินตามอริยมรรคที่พุทธเจ้าท่านบอกทำอานาปานสติที่ท่านบอก รู้สึกตัวหายใจสบายๆ ไม่ได้มีความอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรเชื่อไหมครับ แค่คิดแล้วผมทำ มันมีแต่ความเบามีแต่ความสบาย ที่เกิดขึ้น แล้วพระพุทธเจ้าก็บอกว่า บอกแต่ราคะนะครับมันก็ขึ้นมาในหัวผมราคะ เมื่อนั้นแหละเมื่อสิ้นตัณหาก็นิพพาน มันเป็นแบบนี้ครับ ทุกคนเนาะที่เริ่มปฏิบัติธรรมไม่ว่าปฏิบัติแบบไหนก็ตามเนาะผมเนี่ยปฏิบัติถนัดมากนะครับแบบอานาปานสติทำมาเป็นสิบสิบปีนะครับ จนมารู้ช่วงหลังๆว่า เราต้องทำให้มันสบายสิ แล้วผมก็ลองสังเกตย้อนกลับไปผมนั่งเมื่อก่อน อยากจะได้ฌานอยากจะสงบไม่เคยได้แต่ผมลองนั่งแล้วไม่อยากได้อะไร มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติ แล้วสมมุติเนี้ยมันกลับกันนะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความโลภความอยากนะเมื่อนั้นนะครับ พลังแห่งกรรมหรือกฎแรงดึงดูดมันจะส่งแรงความขาดแคลนความอยากกลับมาให้คุณ เขาไม่รู้เลยเนาะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเต็มอิ่มไปด้วยภายในแล้วเนี่ย มันอุดมสมบูรณ์แล้วเขาจะส่งแต่สิ่งดีๆมาให้เรานะครับ คำว่ากรรมเนี่ยหรือคนสมัยนี้เรียกว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ย เป็นกฎธรรมชาติ ที่เราจะเรียนรู้กับเขาได้หรือเปล่า กฎแห่งกรรมเนี่ยนะครับ ธรรมชาติเราเรียนรู้ได้เลยในปัจจุบัน หรือพระพุทธเจ้าบอกนะครับ กรรมมีสามอย่าง แค่นั้นเอง กรรมทางความคิดคำพูดการกระทำสามอย่างนี้คือกรรมนะ แล้วเราเรียนรู้อย่างนี้ครับ เราจะเข้าใจ สิ่งทุกอย่างตามธรรมชาติ แค่อยู่กับปัจจุบัน แล้วทุกอย่างจะมีคำตอบให้เราหมดเลยครับ เราจะมีความสุขในปัจจุบัน เราจะอิ่มอยู่ในภายใน มันจะเป็นความ ตื่นรู้เบิกบาน ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจะอยู่กับเราเสมอในปัจจุบันนะครับ เริ่มต้นจากการปฏิบัติธรรมที่ไม่อยากได้อะไรนะ ไม่เอาอะไรครับ แค่ทำไป สบายๆ พระพุทธเจ้าบอกเลยเนาะ ปฏิบัติถูกทาง ประพฤติถูกทางเนี่ย ทางที่ไปนะครับ ก็เบาสบายนะ เหมือนไม้ลอยน้ำ